สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับณราวุฒิจันทร์รุ่งเรืองครับนำทุกท่านมาที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราเคยมาถ่ายทำเคสข้าวณตรงนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับวันนั้นจะเป็นยังไงมีปัญหาเรื่องอะไรต้องถามเจ้าของนะครับเจ้าของพื้นที่เขาดูนะครับนี่คือเจ้าของพื้นที่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยนึงครับ
อันบุญทา จาปัญญาครับ
ไอ้บุญทาจาบัญญะเอ็นเนาะครับอยู่บ้านเลขที่อย่างครับ
ครับ บ้านเลขที่ 190/1 ครับ
ครับหมู่ที่
หมู่ 1
ตำบล
ตำบลแม่แฝก
ครับอำเภอสันทรายเนาะ
อำเภอทรายจังหวัดเชียงใหม่
ครับอันนี้เปิ้ลฮ้องว่าบ้านเนี่ยครับเนี่ย
นี่อัน บ้านโสแฝก
ครับบ้านโซแฟกเนาะ
เขตโสแฝก
อ๋อครับ
เนี่ยทำนาเขตโสแฝกหมู่ 2
อ๋อครับและนอกจากเกษตรกรนะครับก็ยังมีอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้แนะนำเกษตรกรนะครับเพื่อรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นั่นคือ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่จ๊อบเหมือนเดิมครับผม
พี่ดอบเหมือนเดิม
ครับผม
ครับพี่ดอบงวดก่อนเข้ามาอย่างที่นี่
วันก่อนนั้นข้าวมีปัญหาหน่อยครับเพราะว่าข้าวมัน
ครับ
ในดินน่ะมันเป็นแก๊ส
อ๋อครับ
มันร้อนมากเพราะว่าช่วงก่อนจะปลูกข้าวเนี่ยเขาปลูกข้าวโพดไว้
อ๋อครับ
พอแกปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วแกก็พรวนข้าวโพดลงไปในดิน ปรากฏว่ามันเป็นยังเป็นปุ๋ยพืชสดอยู่พอเราเอาน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการเขาเรียกว่าการ
อืม
ferment น่ะคือการหมักให้ร้อนก่อนที่จะเป็นปุ๋ยเนี่ย
ครับ อื มครับ
พอดีช่วงนั้นพี่บุญทาแกก็เลยดำนาลงไปเลย
อืม
พอดำนาลงไปปรากฏว่า ข้าวร้อนเลยข้าวเหลืองประมาณเดือนกว่าเนี่ยข้าวก็เหลือง
อืม ครับ ครับ
เหลืองเสร็จแล้วก็ เหมือนข้าวจะตายนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะ
ครับ
กะไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยว่าเอาอย่างเงี้ย เรามาฟื้นกันใหม่ลองเอานุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งเนี่ย
ครับ
ฉีดพ่นเข้าไปกระตุ้นให้รากมันรีบทำงานให้เร็วที่สุดอ่ะ
ครับ
ก็เลยใช้ดูสักประมาณ หลังจากพ่นไปประมาณสักเดือนเนี่ยฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม
อืมแล้วตอนที่เขาไปถ่ายมาถ่ายทำเคส
ครับ
ตอนนั้น
ครับผมแล้วรู้สึกว่า จากวันนั้นมาถึงวันเนี้ยก็ใช้มาเรื่อยๆเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสองเริ่มตั้งแต่ตั้งท้องมาแล้วก็ ข้าวสวยจนเหมือนกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยอย่างนั้นปาฏิหาริย์มากครับ
อื มครับผมครับไอ้บุญทาครับข้าวที่ไอ้บุญทาปลูกนี่พันธุ์อย่างไรเนี่ย
ครับผม
สัมปะตอง 1ครับ
สันปะตองนึ่ง
ครับ
เป็นข้าวนึ่งเนาะข้าวเหนียว
ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
อ๋อครับแล้ววันนี้เกี่ยวงวดก่อนเนี่ยก็จะได้เกี่ยวอยู่ก่อนฮะ
คือว่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วยกก่อนนั่นแหละเตี้ย
ครับเพราะว่ามันเหลืองอย่างที่ไอ้บุญบอกเนาะ
ครับมันเหลืองหมด
ครับ
นึกว่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วนึกว่าจะตายหมดแล้ว
อืม ครับหลังจากนั้นมาไอ้บุญทาครับไอ้บุญทาแนะนำเกษตรกรหน่อยไอ้บุญทาใจจะใด เรื่องผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ครับ
ผมเอามาใช้
ครับ
ยกก่อนเอาสูตรหนึ่งมาพ่น
ครับ
ใส่5 ซีซีน้ำ20 ลิตร
สาวลิตรครับผม
น้ำ 20 ลิตรพอดี
ครับ ครับแล้วก็ใจมากี่เตื้อครับใจสุดหนึ่ง
สูตรหนึ่งใช้ประมาณ3เตือนนะ
สามเตื้อ
ครับ
พอใจสุดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอเข้าเริ่มตั้งท้องมันก็ครับ
ใช้สูตรสอง
ใจสุดสอง
ประมาณ3เตือนกัน
ใจแอมสามเตื้อ
3เตือนครับ
ครับใจอัตราเท่าไหร่ครับ
อัตรา5ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันก็
อ๋อครับ
ครับ
แล้วพอใจไปปุ๊บการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเกิดขึ้นพ้องครับ
การเปลี่ยนแปลงเข้ารู้สึกว่าจะเม็ดจะเต้งสูตรสองเนี่ยเขาจะเต้งขึ้นมาเขาจะเม็ดใสขึ้นมา
ครับ ครับ อื มครับ
ครับอย่างนี้
แล้วก็ลวงเข้าไปได้บ้างครับ
ลงเข้ามันจะมีน้ำหนักงวงมันจะดีงวงมันจะยาวหน่อย
อื มครับ ครับวันนี้เราอย่ารวดมาพอว่าน้ำหนักของเราที่
ครับ
รถกำลังเกี่ยวข้าวที่เราหันอยู่ว่ามันจะได้สักเท่าใด
ครับ
คิดว่าปีนี้นะครับ จะได้หนักกว่าปีที่ผ่านมาก็ครับ
คงจะได้หนักครับ
เพราะว่า
เพราะว่าได้สีดของ เป็นฮอร์โมนนุชฟอร์ไลท์นะครับ
อ๋อครับและแถมยังเข้ามันหนักตัวเนาะ
เข้าหนัก
ออกมาจนสุดเลยครับ
ออกมาจะสุดเลยงวงแก่สุด
ครับ ปกติปัญหา ที่เฮาโดนมานะครับนอกจากปัญหาของ มันเป็นแก๊สอีกอะครับ
ครับ
มันเป็นแก๊สเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้ปัญหาที่มันเคยเป็นนะครับมีอย่างพ้องครับในการปลูกข้าว
ปลูกข้าวมันเคยมีหนอนกอครับ
อ
หนอนกือ
มครับ
มัน
นอนกอมันเกิดมันมี
เกิด มันมี
ครับแล้วนอกจากนอนกอก็ยังมี โรคของข้าวอยู่กับครับ
โรคนี่จะบ่ค่อยจะมีครับ
โรคมันมีเลย
โรคมันมีเป็นหนอนกอ
อ๋อครับ เข้าก็งาม
ข้าวงาม
ครับไอ้ดอบครับ
ครับผม
เดินไปหลายรอบไปดูข้าวแล้วเป็นไงพ่องข้าวของเปิ้น
โอ้ชื่นใจมากครับเพราะว่าข้าวเนี่ยจะปลูกประมาณเดือน ผมคาดว่าประมาณเดือนเมษา
เมษา
ผมคาดว่าในประเทศไทยเนี่ย ไม่มี แถบไหนที่จะปลูกข้าวประมาณเดือนเมษานะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อนมากๆเลย
มันร้อน ครับ
หาน้ำให้วัวให้ควายกินบางภาคนี่ยังไม่ได้เลยนะครับ
อื มครับ
แต่ที่เนี้ย ยังปลูกข้าวได้แล้วก็สวยดี
อืม
ผมคิดว่าถ้าที่อื่นพอมีน้ำปลูกได้น่ะ เรามาใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย นุชฟอร์ไลท์น่ะสูตรหนึ่งสูตรสองนี่เสริมเข้าไปน่ะ
ครับ
มันจะเหมือนข้าวปกติในฤดูกาลทุกอย่างเลยครับสวยงามมากๆเลย
อื ม
ถ้าเกษตรกรท่านไหนน่ะอยากจะลองทำดูหรือว่า อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูก็ทดลองได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าข้าวเนี่ยที่ผมเคยทำมาเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นมาเกือบ 50%น่ะ
โอ
สมมุติ้ว่าคนได้100ถังเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ130ถึง140กว่าๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ อืมมันเพิ่มขึ้นมา
มันทุกเจ้าเลยที่ใช้ไปเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากแนะนำให้เกษตรกรน่ะที่ชมรายการอยู่อ่ะ ลองใช้ดูนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงเหมือนเคมีอะไรทั่วไปแถมยังใช้กับข้าวอินทรีย์กับผักอินทรีย์สารพัดอย่างได้หมดนะครับ
อืม ครับ
เกิดว่าถ้าผู้ชมสนใจหรือเกษตรกรท่านใดสนใจอยู่ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ
ครับ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-711-2838 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
085 7112838 แล้วผมจะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับไอ้บุญทาครับโอ้ยไปตังพุ้นละ <laughs> ไปลักจิมเข้าของตัวเก่าไอ้บุญทาครับปกติแล้วไอ้บุญทาจะทำนาเนี่ยปีนึงกี่เตื้อ
สองเตื้อครับ
ปีสองเตื้อ
ครับ
ครับล้างงวดก่อนเนี่ยได้ประมาณสักกี่กิโลครับ
งวดก่อนได้ประมาณ สัก800-900 กิโลนะครับ
800-900 กิโล
ครับ
ครับในนาแล้วไอ้บุญทาปลูกประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
นี่ประมาณ ให้กว่า
ให้กว่า
ให้สองงานครับ
ให้กับสองงาน
สองงานครับ
ประมาณ800-900 กิโล
ครับ
ดูจีอี้นี่น่าจะเพิ่มขึ้นก่อนเพราะว่าผมหันรถไปใส่เข้าหลายรอบละ
เพิ่ม เพิ่มครับ เป็นต้อง
ปกติรถกันนึ่งเนี่ยครับรถไถเนี่ยรอบนึ่งนี่เขาจะใส่ได้ประมาณกี่กิโลครับ
550
550
550กิโล
แต่นี่มาสองรอบแล้วนะ
มีสองรอบ
<laughs> สองรอบก็ประมาณถ้ารอบละ550ก็ประมาณพันกว่าละ
ครับพันกว่า
อ๋อแสดงว่ามันเพิ่มกันอ่ะ
ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับเดี๋ยวเราอย่าไปดูใบเปิ้นห้องใบอย่างครับถ้าสมมุติว่าเราเอาเข้าไปจ้างเรียบร้อยเปิ้นห้อง
ใบสีชมพูใบประทวนไม่ใช่ใบสีชมพูใบเซ็ตที่เปิ้นจ้างเข้าออกมา
อ๋อครับ
เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ราคาออกมาหมด
ครับหลังจากนี้แหมกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับเราจะรู้ว่ามันจะได้กี่กิโลเนี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณเกินชั่วโมง
ครับ
อันเดียวเรามารอดูกันดีกว่าเนาะไอ้บุญทานเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับผ่านไป30 นาทีนะครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวและตอนนี้เอาข้าวไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ที่อยู่ในมือคือใบเปิ้นห้องใบอย่างครับไอ้
บิน ใบอย่างใบเซ็ต
ใบเซ็ตนะครับ
ใบเซ็ตครับใบเซ็ตครับ
ใบเซ็ตได้มาเรียบร้อยแล้ว
ได้มาเรียบร้อยครับ
แต่กี้เฮาอู้กันว่าข้าวที่เคยเกี่ยวได้เมื่อปีก่อนๆได้ประมาณสักกี่กิโลครับ
ให้ประมาณ 808 ถึง 900นะครับ
800 ปลายถึง
ครับ
900นะครับคุณผู้ชมลองมาดูใกล้ๆนะครับลองมาดูใกล้ๆไอ้บุญทาบอกกำครับว่า ให้ป่ายที่ไอ้บุญทาทำปีนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ปีนี้ได้อัน 1,600ครับ
1,600
1,600กับ85 กิโลครับ
1,685 กิโล
ครับ
นะครับและได้เงินเท่าไหร่นี่ไอ้
ได้เงินประมาณ 23,000 กับ 500กับ22 บาท 60 สตางค์ครับ
ปกติแล้วนะครับให้ป่ายเนี่ย กู้ปีเนี่ยไอ้บุญทาได้เท่าไหร่
ได้น้ำหนักประมาณให้ป่าเนี่ยได้น้ำหนักประมาณ
800 ถึง 900ครับแต่ว่าสตางค์แล้วครับ
ครับสตางค์ได้น้อยก็ได้ตังค์หมื่นปลายครับ
หมื่นปลาย
ประมาณสตางค์
หมื่นเท่าไหร่ครับ
หมื่นปลายแต่ก็ยังมาคัดจำเนาะครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ได้
ครับ ครับ
23,000ถือว่า
ดี
ขึ้นมาแห่งประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขึ้นมาเก็บจะหมื่นครับ
เกือบหมื่นเลย
ครับครับ
นะครับแล้วน้ำหนักขึ้นมาแหม
น้ำหนักขึ้นมา
หนักเลย
หนักเลย
ครับไอ้บุญทาครับสุดท้ายไอ้บุญทาอยากจะบอกอย่างกับเกษตรกรที่กำลังดูรายการนะพ่องครับ
บอกให้เปิ้นใช้ปุ๋ยฮอร์โมนของนั้นนุชฟอร์ไลท์นะ
นุชฟลายครับผม
นุชฟอร์ไลท์ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะได้สำเร็จอย่างไอ้บุญทา
ครับจะได้สำเร็จจะได้น้ำหนักหนักจะได้ราคาขึ้นมา
ครับ
เข้าก็จะเม็ดใสเม็ดเต้งขึ้นมาครับจะหนักครับ
ครับ
ครับ
แล้วปีหน้าไอ้บุญหายใจอยู่ก่อน
ครับใจครับจะต้องใจครับใจถึงสองรุ่นครับ
ใจแน่นอน ครับผม
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความประทับใจของเกษตรกรนะครับที่ประสบความสำเร็จและก็นี่ก็คือใบที่ยืนยันความสำเร็จได้นะครับว่า งวดนี้ไอ้บุญทาประสบความสำเร็จกับการใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับนี่คือการรายงานตรงจากอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ